ก็ลุงเตี้ยเนี่ยอเล็ก บอกเอ๊ะเขาจะเอายังไม่ได้อายุเอาก็อเล็กก็บอกสี่ขีดขึ้นไปของแกมันได้แล้ว เขาเอาหมดแล้วจะเอาสี่ขีดขึ้นไปแล้วต้องพูดตรงเมียเออ มีสองร้อยตัวเนี่ย
ลองลองลองมาให้ผมต่อใช่ไหมเนี่ยร้อยยี่สิบลองมาให้ผมต่อใช่ไหม
ไม่ต่อแล้ว
ให้ผมต่อแล้วสักร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอ
ขายชาวบ้านกันลอยแล้วแม่
<laughs>
ทุกหัวทุกหัวให้เขาแต่ไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างนี้นะตัวงูนะ
จับเลยก็ได้
นะตัวอย่างงู้นไม่ใช่ตัวก็นั่น
สอง สามโอ้ยถ้าถ้าลุง ไอ้นั่นอ่ะมีแบบนี้เนี่ยโอ้ผมเนี่ย ให้ราคาได้เต็มที่เลยนี่ แต่ของเขาส่วนมากจะไม่ถึงนี่ที ใช่ไหม ลุงไอ้ที่อยู่ไอ้ทุ่งนาครับ ส่วนมากจะไม่ถึงอย่างนี้ส่วนมากก็ แต่มีมีมีอยู่แต่ไม่ ไม่ได้เป๊ะขนาดนี้ไง อันนี้นี่ ห้าตัวจะมีหลุดสักตัวหนึ่งอันนี้ อันนี้สิบห้านี้ใช่ไหมครับใช่ไหมหรือหรือสี่ สิบห้าเนาะมีมีสิบห้าใช่ไหมครับไอ อันนั้นอันนั้น อันอันนี้มีสองอันนั้นมีสามจับบอกหนึ่งอันนี้มีเท่าไหร่ครับ นับนะเผื่อผมจับนับแล้วมันไม่ครบ อันนี้ยังไม่จับครับอันนี้ยังไม่จับ อันนั้นยังไม่นับใช่ไหม อันนั้นไม่ได้นับใช่ไหมครับ ไม่ได้นับอันนี้ก็ไม่ได้นับใช่ไหมไม่รู้แหละผมจะได้สิบห้าตัว
ไม่เคยนับเลย
ห้า
ผมลองต้องเช็คนู่นลองเยอะนะคนขาย เนี่ย เหลือรั่ว มันแค่เราก็ซื้อ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม เกินไปครึ่งหนึ่งไม่ได้ลูกดอกรู้เลยจริง
ไม่เอาแล้วแม่เก่าก็ไม่มีก็เหมือนนานไงเนี่ยโอ้แม่ใหม่นั่นแต่แม่ใหม่ออกออกเต็มหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยพวกนี้แม่ใหม่ทั้งนั้นออก เต็มหมดแล้ว ผสมมันที่อะไรก็สดไปหมดแล้วคนป่า
แล้วเอาตัวผู้ไปไว้ไหนน่ะเวลาผสมแล้วเอาตัวผู้กี่ตัวเนี่ย
พูดตัวเดียว
เอาไปเอาไปไว้ไหนตัวผู้
นะ
เอาไปโยนไว้บ่อนู้นใช่ไหม ตัวผู้ที่ผสมไหมครับเอาไว้ไหน ตัวผู้ที่เอามาผสมตัวนี้เอาไว้ไหน
ก็ลอยอยู่เนี่ยลอยอยู่ในบ่อมัน
รอ อ๋อ
ก็สมมติแยกตัวเมียใช่ป่ะ
ครับ
แยกตัวเมียตัวเมียเนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
ผมต้องมีบ่อพักพักตัวเมียนะ เนี่ยพักอาทิตย์ใช่ป่ะแม่มัน
ครับ
เออผมก็ไปพัก ไปพักแล้วตัวผู้อ่ะ จะแยกทอดตัวดูบนท้องปุ๊บผมก็ เอาตัวเมียไว้อย่างเดียวตัวผู้ไว้อย่างนี้ก็จับตัวเมียเขาใส่อย่างเดียวอะ เดี๋ยวนี้ตัวเมียพักฟื้นเนี่ย
ก็คือเราผสม เราผสมยังไม่ออกออกลูกเก็บลูกแล้ว
เสร็จแล้ว ตัวนี้ลูกมันพวกลูกมัน
สองเดือนใช่ไหมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
นะ อืม หนึ่งกันยา
หนึ่ง กันยา
เดือนเดือนละสิบวัน เนี่ย
สมบูรณ์อยู่
เดือนละสิบวัน ช่วงนี้ไม่มีเวลาเกี่ยวหญ้าแล้ว ทำงาน อยู่ให้ดูลูกชายมาซื้อให้หนู เขาซื้อเขามาซื้อสิ่งจะกู้
ผม โอ้เขาจับยากเนาะก็เลยต้องตีฝั่งอย่างนี้
บอกมึงมาให้ชักทำไมมันตีบอลแล้วก็ถุงมือดึงปุ๊บเขาตองก็ตายแล้วมึงไม่ปล่อยมันดิ้นทรมานเราก็บอกว่า
เออ
หาเลือดสัตว์
บอกไม่สวยเลยที่ดูเสร็จนี้เรื่อยๆอันนี้ยังไงครับ
ฮะ ตัวร้อยยี่สิบ
รวมรวมตัวนั้นได้ไหม
ลง
รวมตัวนั้นได้ไหม
หมด
อันนี้มีกี่ตัวอันนี้มีกี่ตัว
มีสามมันใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ประเด็น
เอา ก็ตีรวมมะ ก็ตีรวมมะมาแล้วอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ประเด็น
ใช่ไหม เอา
แต่แต่ผมบอกกลัวกลัวไปเอาไปไม่ได้ไงครับผมมันตาย
เอากงมาเยอะไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร สาม สี่ตัวนี้เนาะ
อ่า มันผสมผสม
มีมีมีสี่บ่อนี้ใช่ไหม
หนึ่งสอง สี่ห้า ตาบอดไม่ต้องไปก็ได้
อ่า
ตีมันเองอะ หายดุนักเหรอมึงอะ ตัวเมียดุก็โดนตีนะตาบอดตัวสองตัวนะดุนัก ทั้งฝูงอะมีมันดุกระโดดอยู่กันน่ะหาย ก็ลุงเตี้ยเนี่ยเล็ก บอกเอ๊ะเขาจะเอายังไม่ได้อายุเอาก็เล็กเขาบอกสี่ขีดขึ้นไปของแกมันได้แล้วเขาเอาหมดแล้วจากเขาสี่ขีดขึ้นไปแล้วต้องพูดตรงเมียเออ มีสองร้อยตัวเนี่ย
ลองลองลองมาให้ผมต่อใช่ไหมนี่ร้อยยี่สิบอยู่ลองมาให้ผมต่อใช่ไหม
ไม่ต่อแล้ว
ให้ผมต่อแล้วสักร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอ
ขายชาวบ้านกันลอยแล้วแม่
<laughs>
ทุกหัวทุกหัวให้เขาแต่ไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างนี้นะตัวนู้นนะ
จับไปก็ได้จับไปก็ได้
นะตัวอย่างนู้นไม่ใช่ตัวก็นั่น
บอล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 นี้ได้ได้ได้สองตัวนะครับ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาผสม มีห้างย่นอยู่ตัวนะดุนะ มันทับกันเยอะ มันบอกมันบอกทับอ่ะ
สาม สาม สี่ ห้า
จับได้ของเขา
เจ็ด
มันก็ปนกันเลยแม่แม่นู่นแม่ บรรเลง
แปด เก้า สิบ
เดี๋ยวเขา
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโอ้ยค่าถ้าลุง ไอ้นั่นน่ะมีแบบนี้เนี่ยโอ้ผมเนี่ย ให้ราคาได้เต็มที่เลยนี่ แต่ของของส่วนมากจะไม่ถึงนี่ที่นี่ ใช่ไหม ลุงไอ้ที่อยู่ทุ่งนาครับ
อืม
ส่วนมากจะไม่ถึงอย่างนี้ส่วนมากก็ จะมีมีมีอยู่แต่ไม่ ไม่ได้เป๊ะขนาดนี้ไง อันนี้นี่ ห้าตัวจะมีหลุดสักตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้หางไม่สวยนะครับ
อ่ามีตัว
อันนี้สิบเมื่อกี้เท่าไหร่นี่
ห้า
อันนี้สิบห้านี้ใช่ไหมครับใช่ไหมนี่สิบสี่
ห้า
สิบห้าเนาะมีจุดนี้สิบห้าใช่ไหมครับไอ อันนั้นอันนั้น
มีสอง
อันอันนี้มีสองอันนั้นมีสามจับออกหนึ่งอันนี้มีเท่าไหร่ครับ นับนะเผื่อผมจับนับแล้วมันไม่ครบ อันนี้ยังไม่จับครับอันนี้ยังไม่จับ
ไม่นับ
อันนั้นยังไม่นับใช่ไหม อันนั้นไม่ได้นับใช่ไหมครับ
ไม่นับ
ไม่ได้นับอันนี้ก็ไม่ได้นับใช่ไหมไม่รู้แหละผมจะได้สิบห้าตัว
ไม่เคยนับเลย
สอง
แม่งแหน
สาม
รอกิน
สี่ ห้า หกพอเท่านี้พอไม่เอาตัวใหญ่กว่านี้เท่านี้พอ ใหญ่กว่านี้เอาอยู่ใหญ่กว่านี้เอาอยู่แต่ว่าคือถ้าไซส์นี้พอดีแล้ว
มัน มันก็ใหญ่ มันก็มีของ
เท่าไหร่เนี่ยหกใช่ไหมครับ นี่นะครับประมาณประมาณนี้แหละ
ครับดี
ประมาณนี้แหละถ้าใหญ่กว่านี้มัน มันจะตายครับปัญหาก็คือพอเวลาผมเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะตาย หก อันอันนี้ตัวผู้ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ตัวเมียเล็ก
ผู้เล็ก
เล็ก
ผู้เนี่ยคอกเดียวเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวครับ
คอกเดียวตัวเมีย
หกหกแล้วหกแล้ว
มีเจ็ดเนาะ
ฮะ
เนี่ยเจ็ด
ตรงนี้เจ็ดใช่ไหม
อ่า
เจ็ด แปด ไอ้ตัวไหนตาไม่ดี
มีตาไม่ดีตัว
เอาไปเอาตาไม่ดีไปนะครับ
อยู่
อืมเหนียว
จับจับจับมาใส่ดิ
ชอบกัดละ
สะบัดนะครับถ้ามันขึ้นสะบัด อันนี้
แปดครับ
อันนี้แปดเนาะ เก้า
นับอยู่
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ไปกี่โมงพ่อเนี่ย
สิบสี่
เออบ่ายโมงออกไปก่อนเที่ยงเที่ยง
ห้า
ออกไปห้าโมง
ตอนเช้า
หก เจ็ด นับดูนะครับได้เท่านี้ไหมหรือมัน หรือมันได้มากกว่านี้
อืม ได้เท่าไรก็เท่านั้น หรือจะให้
สิบเจ็ดสิบห้าบวกเลยครับร้อยยี่สิบ สามจุดสองคูณร้อยยี่สิบ เท่ากันไหมครับ
มันใหญ่เกินไหม
เท่ากันไหม
นั่นแหละ
เท่ากันเนาะ
มันใหญ่เกินไหม
ถามว่าใหญ่เกินไหม คนซื้อเขาก็อยากได้ใหญ่แหละครับแต่ผมไม่อยากได้ใหญ่เท่าไหร่ผมก็เอาประมาณสวยๆครับแปดเก้าขีด
อืม เนี่ย
คือเอาไปขนย้ายง่ายๆไงครับ
เออ
แต่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับใหญ่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือถ้ามันใหญ่ไปผม ยังไงล่ะขนย้ายมันมันมีปัญหาครับถ้าหนูหนูหนูมันใหญ่หนูมันใหญ่การขนย้ายจะมีปัญหา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ยก็คือถ้าได้แค่นี้ก็สวยครับแต่ก็คือเนี่ยถ้าแบบเนี้ยประมาณสักแปดขีดเนี่ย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 ก็พอดีแต่ถ้าได้โลสองโลหนึ่งโลสองก็ไม่เป็นไร
นู่นเนี่ย ทำพ่อก็เอาก็เล็กบอกเอาพ่อทำ ทำใหญ่ทำพ่อ
เอาคัดใหญ่ๆเลยครับ
ผมก็ทำพ่อ
ไม่คัดใหญ่ก็ได้คัดยาวก็ได้เอาไปทำเลย
เอาหัวก็ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่แล้ว
อ่าทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยแต่อย่าไปเอาสั้นๆมาทำ
ก็ไอ้เหล่านี้แหละเหล่านุ่นโลกไปแล้วว่าโอ้
ครับ ครับ
ไม่เอาเลยอะ
สวยสวย
เอาคนสวยสิ
ไม่ค่อยได้เห็น
เอาอย่างนี้ครับ
ไม่ ไม่มีเวลาเกี่ยวหญ้าเลยนะเล็ก
ครับ
ตรงเนี้ย งานยุ่งอ่ะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก
ไอ้พ่อว่า
ไปไหนแม่ไม่อยู่อ่ะอยู่อยู่คนเดียวอ่ะ
ฮะ
สามสามสามพัน แปดร้อย
ครับ
สี่สิบ โอ้สี่สิบก็ไม่เอาหรอก <laughs>
แม่ไม่อยู่อยู่คนเดียว หนึ่งสองสามสี่ครับ ให้ต้องไปกินกับมันเกี้ย
ครับผมสลับอ่าไปซื้อหนูนะครับ เจ้าแรกนะครับได้ สามสิบกว่าตัวครับผมสามสิบสองตัวนะครับเพราะว่าเราเอาหนูตัวแม่หรือว่าหนูที่เราคุณไว้นะครับลงผสมเมดนะครับเพราะว่าโลทิมนะครับตั้งแต่ซื้อขายกันมานะครับตั้งแต่ผมเราขายผมสี่หาครั้งนะครับตั้งแต่ชุดแรกประมาณปีกว่าๆสองปีนะครับก็เลยโลทิมเมดนะครับโลทิมเมดก็เลยลงไม้บัดนี้ลงไม้ก็คือเอาลูกห้องขวางนี่แหละครับมาคุยกันมาผสมกันลงไม้เนาะครับก็เลยได้ปลายนะครับแล้วก็เลยได้ไปอ่าสามพันกว่าบาทนะครับเนาะพอผมซื้อให้เป็นโตนะครับ ผมซื้อเป็นโตนะครับตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะน้ำหนักหนูก็อ่ากะใส่จังง้อยนะครับ แต่ว่ากับประมาณเจ็ดขีดขึ้นไปถึงโลนะครับเนาะบ่ได้เป๊ะปานไหนนะครับ แต่ว่าก็ ผมมาซื้อเป็นตัวให้ตลอดนะเพราะว่าหนูเรางามครับผมหนูเรางามคนเลี้ยงมีคุณภาพนะครับเนาะบ่ใช่ปัญหานะครับเนาะตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่าบางคนเนี่ยโอ้ย โลหนึ่งนะครับโลหนึ่งเนี่ย นะครับร้อยห้าสิบบาทร้อยแปดสิบบาทสามตัวคนนี้ครับสองตัวจังซี่นะอันนี้ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะผมเคยไปซื้อกับมีนะครับสองร้อยก็มีสองร้อยกว่าก็มีถ้าโอเคดูแล้วว่าเออมันมันไปกันได้ผมไปได้ มันไม่มีปัญหานะครับเนาะเพราะว่าหนูมันว่าจำเป็นต้องว่าขอนแก่นเรียนร้อยกับผมซับไปหนาครับคือจะงัวนี่นะครับ เอาแมนเอามาจากทางประเทศนะครับแมนราคาดีนะครับหนูคือกันครับผม แมนเอามาจากทางไกลนะครับ ราคามันก็ดีบ่ผมบ่ได้บอกว่าเออหนูผมขอนแก่นมันตัวไงนะครับผมก็หาซับหาหยังไปเรื่อยๆคือกันนะครับซื้อ อ่าเป็นพันธุ์ใดก็ซื้อซื้อเป็นเนื้อใดก็ซื้อแล้วแต่ตกลงกันเนาะนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะอ่าผมก็จะฝากไว้นะครับสำหรับสำหรับฟาร์มที่หนึ่งครับฟาร์มที่สองนะครับกำลังเดินทางไปนะครับจะไปซื้ออีกเป็นฟาร์มที่สองนะครับเนาะอยู่กลางทุ่งนาเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ กดติดตามและกดลูกกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม